สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมยาดาทองคำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่ยี่สิบสองค่ะ โรงเรียนแก้วอินทร์สุธาอุทิศ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ โจทย์ถามว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บวก สามพันเจ็ดสิบสอง คูณ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ลบ สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า เท่ากับข้อใด ข้อหนึ่ง แปดแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบห้า ข้อสอง แปดแสนสองหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ข้อสาม แปดแสนสองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบห้า ข้อสี่ แปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบห้า เราจะเริ่มทำในวงเล็บก่อน วงเล็บที่หนึ่ง เราจะทำวิธีการบวก วงเล็บที่สอง เราจะทำวิธีการลบ แล้วนำมาคูณกันในขั้นตอนที่สามค่ะ จะนำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บวกกับ สามพันเจ็ดสิบสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็เอา สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ลบกับ สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า เท่ากับ ห้าสิบห้า แล้วเอา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสาม มาคูณกับ ห้าสิบห้า เท่ากับ แปดแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบห้า ดังนั้นตอบข้อหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ